สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่สนุกสนุกกันนะคะ มาเช็คพลังงานใครคนนั้นของคุณนะคะ ภายใต้ความนิ่งเงียบที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้ว คนที่อยู่ในใจคุณตอนนี้นะคะ คนที่มีปัญหากัน ที่เงียบหายกันไปแล้ว ใต้ความนิ่งเงียบนี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงณตอนนี้นะคะ เรามาเช็คพลังงานกัน นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้นะคะ คนที่คุณรัก คนที่ที่มีปัญหากัน คนที่คุณคิดถึง ผู้อ่านไม่ได้เช็คพลังงานคุณนะคะ ถ้าคุณดูแล้วพลังงานไม่ได้ตรงกับคุณ รู้สึกมันขัด นี่ก็ถือว่าไม่ใช่พลังงานคุณนะคะ ผู้อ่านได้เปิดพลังงานไพ่ไว้แล้ว เอ่อ ในความรู้สึกที่เขามีตอนนี้ ในวันที่หันหลังจากกันไป เขายังรู้สึกคิดวนเวียนเรื่องของคุณอยู่ในหัวอยู่เลยนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณ คุณคงแบบหลุดออกจากเขาไปแล้ว คุณคงมีอิสระกับเขา คือมีอิสระกับ กับความสัมพันธ์นี้ไปแล้วอะ คุณคงไปเริ่มต้นใหม่ มีความสุขกับตัวเองไปแล้ว และเขาคิดด้วยนะคะว่า คุณคงมีกำแพงกับเขาแล้วด้วย ด้วยความนิ่งเงียบกัน เขาใช้เวลาคิด หาทางออกให้กับความรักนี้ เมื่อก่อนคุณอาจจะตอนอยู่ด้วยกัน คุณน่าจะดีกับเขามากๆเลยนะคะ คุณน่าจะดูแลเขาเหมือนแม่ดูแลลูก เหมือน เหมือน เหมือนเป็นพลังงานความใจดี ใส่ใจดูแลเขาเหมือนแม่ดูแลลูก เป็นความปรารถนาดี ดูแลใส่ใจเขาเป็นอย่างดีในวันนั้น ซึ่งในวันเนี้ย พอได้เดินหันหลังจากกันไป มันความนิ่งเงียบมันทำให้เขาได้นึกถึงสิ่งดีๆของคุณ ซึ่งมันอยู่ในหัวเขาตลอดเลยในวันที่ได้หันหลังจากกันไป ไม่ว่าคุณหันหลังให้เขาหรือเขาหันหลังก็ให้ ให้กับคุณก็ตาม วันนั้นเขาอาจจะไม่ได้ให้ความใส่ใจกับคุณ หรือไม่ได้เปิดใจกับคุณเต็มที่ จนวันหนึ่งได้หันหลังจากกันไป เขามองว่าวันนี้คุณคงมีความสุข ปลดปล่อยตัวเองออกจากเขาไปแล้ว แล้วมีกำแพงกับเขาแล้วด้วย เขาอยากหาทางออกเรื่องนี้นะคะ ในวันที่ ในวันที่มันไม่ได้ คุณไม่ได้อยู่จุดนี้แล้ว เขารู้สึกว่า ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความฉลาด มีความเก่ง มีความเพอร์เฟกต์ในตัวเอง คุณคงได้ไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณ ไปเจอสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวคุณเอง พลังงานของคุณน่าจะเป็นคนที่มีความใจดีมากๆ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เป็นพลังงานที่เป็นผู้ให้ เวลาอยู่กับคุณมันเป็นความสุขความสดใส เห็นถึงความอบอุ่น เห็นถึงความมั่นคง เขามองว่าคุณคงไปมีความสำเร็จกับหน้าที่การงานของคุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคุณ อยู่ อยู่กับความสำเร็จของตัวเอง เพราะคุณเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่เก่ง คุณสามารถจัดการทุกอย่างในชีวิตได้ เพราะคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในตัวเอง ไม่ยากถ้าคุณจะไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิต ซึ่งวันนี้มันเป็นอะไรที่พิสูจน์แล้วว่าการที่ได้นิ่งเงียบหายกันไป เขามองว่าคุณคงไม่ได้อะไรกับเขาแล้วในวันนี้ คุณคงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เจอสิ่งใหม่ๆอะไรดีๆให้กับตัวคุณเอง แต่ดูเขาสิคะ เขากลับไม่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย ในสมองของเขาหมกมุ่นแต่เรื่องของคุณ คิดวนไปเวียนมาอยู่แต่เรื่องของคุณ เขาอยากกลับมาคืนดี อยากกลับมาขอโทษขอโอกาส วันนั้นเขาอาจจะใช้คำพูดคำจาที่ค่อนข้างที่จะไม่ถนอมน้ำใจคุณ แล้วก็มีอีโก้กับความรักครั้งนี้ จนทำให้ให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่จุดนี้ไม่ได้ มัน มัน มันเจ็บเกินไปกับที่จะมาอยู่ในจุดนี้ เขาอาจจะไม่ได้ถนอมน้ำใจคุณ เขาอาจจะมีอีโก้ มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณต้องหันหลัง สิบดาบอันนี้ก็หันหลังนะคะ แปดถ้วย เป็นพลังงานมันต้องหันหลัง คนหนึ่งเป็นคนที่มีความอ่อนโยน มีความเอาใจใส่แต่อีกคนหนึ่งกลับมีแต่อีโก้ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ แต่พอวันนี้มันได้ห่างกันไปแล้วมันรู้สึกว่า เขาอยากกลับมาหาคุณค่ะ เขาคิดเรื่องของคุณวนๆเวียนๆอยู่คุณเห็นไหมคะ ไพ่วนเวียน ไพ่หกเหรียญคือการอยากกลับมา อันนี้คือการวนอยากกลับมาหาคุณ เรื่องของคุณยังวนเวียนอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา ต่อให้ตอนนี้จะนิ่งเงียบและไม่พูดคุยกันก็ตาม เขาหมกมุ่นในเรื่องของคุณ เขามองว่าตอนเนี้ย คุณคงมีความสุขกับชีวิตไปแล้ว มีความสำเร็จกับชีวิตไปแล้ว ในวันที่เขาคิดได้อะ มันเป็นอะไรที่ คุณไม่ได้อยู่จุดนี้แล้วไงคะ แต่เขาอยากกลับมามากๆ ดูซิว่าใจของเขาคิดอะไรอีกนะคะ ขอพลังงานไพ่อีกสามใบค่ะ เขาคิดอะไรอีกใต้ความเงียบของเขา ความนิ่งเงียบของเขา เขาคิดกับคุณยังไงอีกคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณคงไม่ยอมแล้วล่ะ เพราะว่า ต่อให้คุณจะรักเขามากแค่ไหน คุณคงต้องหันหลังให้กับเขา คุณเข้มแข็ง คุณกล้าที่จะตัดสินใจตัดเขาทิ้งไป คุณเจ็บ ความ ความเจ็บอะคะ ความไม่ใส่ใจ การไม่ได้แคร์กันวันนี้มันทำให้คุณเข้มแข็ง แต่เขาอยากกลับมาหาคุณ เขาไม่เคยปล่อยคุณนะคะ เขาบอกว่า แต่เขาวันนั้นเขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรกับความรักครั้งนี้ พอหันหลังจากกันไป เขาไม่ได้ปล่อย แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้น เขาอยากบอกคุณว่าเขายังรักคุณอยู่ แต่ความรักถ้าไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้น เขาบอกว่า ที่เขานิ่งเงียบ เพราะเขาอยากจะมีความมั่นคงในเรื่องการเงิน การงาน เขายังมีความมั่นคงกับคุณ ความรักไม่เคยเปลี่ยน แต่เขาก็เลือกที่จะ หันหลัง แต่วันนี้อยากกลับมา เพราะคุณคือความสุข คุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขา ในวันที่หันหลังจากกันไปแล้ว มันทำให้เขาได้รู้ว่าเขายังมั่นคงและรักคุณอยู่ คุณคือความสุขในชีวิตของเขา คุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา วันนั้นเขาอาจจะยังไม่ได้ทำอะไร แต่วันเนี้ยเขาอยากกลับมา แต่ว่าคุณไม่ได้อยู่จุดนี้แล้วไงคะ เป็นพลังงานหน้าไพ่ที่เขาอยากเดินทางมาหาคุณ เขามีความรู้สึกว่าวันนี้เขาพร้อม เขามีความมั่นคงในตัวเอง เขาจะอยากจะทำอะไรแล้วค่ะ เขาจะไม่นิ่งเฉยอีกแล้ว เขารู้แล้วว่าคุณคือความสุขในชีวิตของเขา แต่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งแล้วมันเจ็บเกินกว่าที่คุณจะอยู่จุดนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคุณจะเอาด้วยไหม แต่พลังงานใต้ความเงียบของเขาเป็นแบบนี้ค่ะ ใครคนนั้นของคุณนะคะ ยังไงก็ช่วยกดเป็นกำลังแรงใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ และกดติดตามให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ